สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ เช้าเช้านี้เรามา พา เอฟ ซี มาดูนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ที่เรา จะปลูกอะไรแซมเนาะเนี่ย ตื่นเช้ามาเราก็มาแล้วเนาะ พา เอฟ ซี มาดู ดอกไม้สวยๆ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไปเดี๋ยวเราไป วันนี้ก็เงียบกริบนะคะเนาะ เดินมาดู พา เอฟ ซี มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ โห มาดูองค์ปู่ ฝั่ง ติดกับถนนนะคะอยู่ที่นะคะลานองค์ปู่จำลอง โอ้โห ตอนนี้นะคะมีรถทัวร์ ผ่าน หน้าลุงแล้วนะคะ สกลบ้านม่วงนะคะ กรุงเทพสวัสดีอีสาน ไปแล้วนะคะ ทัวร์ไม่จอดเนาะ โอ้ มีรถทัวร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝั่งทางนี้จะปลูกอะไรเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็มาแล้วเลาะเลาะ ชมบรรยากาศนะคะ ที่โคกหนองนาจำปาดงนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมดอกไม้ก็ เรื่องอลามงามตานะคะ ฝั่งนี้จะอยู่ติดกับถนนนะคะ โห สวยจริงๆเลยนะคะ นี่แหละชอบแบบนี้แหละเนาะธรรมชาติมากเลยนะคะเนาะมีแต่ ท้องไร่ทุ่งนาไม่มีไม่มีเขาเหมือนอยู่ที่นะคะ บ้านเนาะ ไม่มีเขาแต่ก็ช่วงนั้นก็มีนะคะ เห็ดออกเหมือนกัน ช็อปกาแฟก็ยังเงียบกริบอยู่นะคะ ตอนเช้านะคะ ยังไม่ได้มาเปิดร้าน แล้วก็มาทำความสะอาดดูแล สวน นี่นะคะ เริ่มแล้วเริ่มออกดอกออก มีแต่ดอกไม้มีแต่บรรยากาศนะคะ สวยๆ ชุ่มชื้นอยู่เพราะว่านะคะมี ฝนตก รดน้ำก็ วันเว้นวันก็ได้เนาะ ว่ายังสวยอยู่ น้ำค้างก็ยังอยู่ ตื่นขึ้นมาก็มารับ หมอกบริสุทธิ์ สวยงามมากเลยนะคะฝั่งนี้ ด้านหน้าองค์ปู่ นี่ก็ตัดแล้วมันก็สวยๆ อันนี้จะเป็นลาน องค์ปู่ยศสุวรรณราชานาคานะคะ แต่ก่อนเราก็มากราบไหว้ขอพรที่นี่แล้วก็นะคะ รำนางรำก็จะรำตรงนี้นะคะแต่พื้นที่เนาะ มันก็ขยายกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะคะต่อไปนี้ ลุงก็พามาทำตรงนี้ ทำตรงนี้ก็กว้างมากเลยนะคะเป็นลานนางรำบรรจุคนได้ หลาย ก็มาช่วยกันนะคะทำความสะอาดทุกเช้านะคะเผื่อมี เอฟ ซี นะคะมาแต่เช้า กราบไหว้ขอพรไม่แน่นะคะเมื่อวานนี้ก็ยังมา จากเชียงรายนะคะมาตั้งสองคันรถนะคะ มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ปาริจิตแล้วก็เนาะ ต่อไปก็คงจะมีนะคะหลายหลายที่เนาะ โอ้ ยามเช้านะคะยังดอกสวยๆอยู่นะคะ นี่จะเป็นซุ้มประตู ดอกรูปหัวใจนะคะมีสองข้างนะคะ นี่ก็จะมาให้ เอฟ ซี ได้มาชมช็อปกาแฟนะคะท่านใดที่เดินทางมาก็ แวะเวียนมามีช็อปกาแฟนะคะเปิด นะคะทุกวันเนาะ เปิดทุกวันนะคะ สวยๆนะคะ โอ้มุมนี้แหละดอกไม้สวยๆกำลังออกดอก อันนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ยังมีดอกเยอะอยู่เนาะ มองไปก็เห็นช็อปกาแฟนะคะ นี่เราก็จะไปตรงโน้นต่อ นี่นะคะเราก็ทำ เสร็จตอนเช้าแล้วล่ะ ช่วยกันช่วยกันนะคะ ป้าคำใสก็จะมาจุดนะคะน้ำมันใส่น้ำมันตะเกียงจุด ตะเกียงนะคะ เดี๋ยวมี เอฟ ซี มา ช่วงเช้าเราก็พากันนะคะ ช่วยกันนั่นแหละเนาะใครที่อยู่ที่นี่ก็มาร่วมด้วยช่วยกันทุกเช้า ส่วนป้าไทยบ้านป้าดาเนาะ ก็ดูแลนะคะโซนทางนี้นะ ข้างบนนะคะข้างบนก็จะเป็นป้าไทยบ้านนะคะ ป้าไทยบ้านป้าคำใสนะคะ ส่วน ศาลาองค์ปู่จำลองก็จะมีพี่ล้อมนะคะ ด้านสวนหย่อมก็พ่อฟื้นนะพ่อฟื้นลุงหว่าง แต่ลุงหว่างก็กลับกกอกนะคะตอนนี้ ส่วนทางนี้ก็จะมี แม่ดาป้าไทยบ้าน ก็มาดูแลช่วยกัน ส่วนทางห้องน้ำนะคะเป็นพี่ฮันนี่เนาะ พี่ฮันนี่ก็จะทำแบบ ช่วยกันช่วยกันนี่แหละ ตื่นเช้าตีสามตีสี่นะคะพ่อฟื้นก็จะมาประจำ รดน้ำต้นไม้ สวนหย่อมนี้นะคะตอนนี้พ่อฟื้นดูแล โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะตื่นมาสวยังไม่ตื่นนี่พ่อฟื้นลุกขึ้นมาแล้ว ยังไม่ทันได้ไปทางพุนเด้อ เอ้ยแล้วเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนไหนตลอดบ่นั่นน่ะยังไม่ทันได้ไปอีกก็คือ แถวนี้เด็ดเคยถูอยู่บอกกันตะกวาดและหญ้าได้โถนั่นก็ สวนหย่อมของเราก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ชอบมากเลยนะคะมุมนี้นะคะมาดูทุกวันนะคะดอกไม้กล้วยไม้สวยๆ กล้วยไม้ดอกไม้สวยๆเนี่ยก็จะมาดูทุกวันนะคะ พ่อฟื้นนี่ขยันแต่เช้านะคะ ทุกเช้านะคะพ่อฟื้นจะมารดน้ำต้นไม้ตั้งแต่ สามสี่วันมาแล้ว พี่ลอมก็จะลดนะคะจะเท้านะคะศาลา องค์ปู่จำลองนะคะ มีหน้าที่ทำช่วยกันช่วยกันนี่แหละเนาะคนที่อยู่โคกหนองนานะคะทำด้วยกัน ทุกคนเนาะ สวยมากแล้วนะคะสวนหย่อมก็ไม่ ในด้านศาลาก็ ดูแลช่วยกันเนาะใครมาก่อนก็ทำก่อน ใครมาทีหลังก็ <laughs> ดูแลช่วยกันนี่แหละเนาะอยู่ด้วยกันนะคะยังมีความสุขนะคะตื่นเช้ามาแล้วก็พากันทำแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะเจ้ยจำปาดงนะคะ สวัสดีค่ะ